ก็โอเคอยู่ค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ตกใจมากเลยเมื่อกี้นี่ หมาวิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ มาเห่า เราก็กลัวมันวิ่งมาหาเรา โอ้ย ดอกนี้งามค่ะพี่น้อง มันรอเราอยู่ค่ะ เพียง ขาใหญ่ วราพรในฝรั่งเศส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปาย สุภูสุคนเลยจ้ะ มาถึงป่าแล้วค่ะพี่น้องขาบรรยากาศป่าเช้านี้ หมอกลงเยอะเลยค่ะ ตอนนี้สิบโมงเช้าค่ะทุกคน นี่ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปเดินป่ากันค่ะ ไปเดินป่าเก็บเห็ดกันเนาะ นี่ค่ะทุกคนเจอแล้วค่ะ กะวราพรกะมาเก็บเห็ดของเก่าเลยพี่น้องค่ะ นะ มื้อนี้ เพราะว่า อยากมีคลิปลงช่องก็ต้องทำค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ดอกงามอยู่เด้พี่น้องค่ะ ไปค่ะ ไป อ่า นี่ค่ะทุกคน นี่ตอนนั้นมัน มันเล็กไม่สวยก็ คงเหมือนเดิมก็มาเก็บบริเวณที่มันเคยขึ้นนั่นแหละพี่น้องค่ะ ค่ะ ป่าเก่านั่นแหละเนาะ อยู่ที่โล่งๆมันก็คงจะบ่มีค่ะทุกคน ถ้ามีก็จะเป็น <laughs> ทีนี้ก็ไต่ใบเฟิร์นเลยพี่น้องค่ะโอเค งามค่ะ อันนี้ค่ะทุกคนขา อันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะ อันนี้ก็ใช้ได้อยู่ค่ะ ไปค่ะ ค่ะทุกคน อันนี้ก็งามอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ มันกำลังขึ้นใหม่ไอ้สองสามดอกเนี่ย ค่ะ เพราะว่ามันยังเล็กอยู่เห็นไหม งามค่ะ ไปค่ะ โอ้นี่ดอกไงค่ะทุกคนแต่ โอเคใช้ได้อยู่ อันนี้ก็ใช้ได้ นี่ค่ะ นี่ก็ใหญ่ ใส่ได้อยู่พี่น้องค่ะ มันอมน้ำซื่อๆจ้ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง นี่ค่ะ บริเวณนี้ก็คงจะมีนะเมื่อก่อนเพราะว่าเห็นมันมีดอกแห้งๆอยู่ค่ะทุกคนนี่ นี่ขึ้นมาใหม่พี่น้องค่ะ นี่ ขึ้นใหม่ อ่า นี่ค่ะทุกคน ค่ะ แรงกินมันหมวกมันก็หลุดแล้ว <laughs> ดูสิเนี่ย เนี่ย มีดอกงามค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ขายาว โอ้ย ดอกนี้งามค่ะพี่น้อง มันรอเราอยู่ค่ะ เพียง ขาใหญ่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีหลายดอกอยู่พี่น้องค่ะ อยากได้ดำๆแบบนี้แหละ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราพรเก็บใส่ตะกร้าเลย เดี๋ยวเราไปตัดขาทีหลังเนาะ อืม เอา เดี๋ยว นี่ค่ะ โอ้ ดีดีใต้ใบเฟิร์นนี่พี่น้อง ค่ะ เห็นตรงไหนเมื่อกี้ อยู่ฝั่งนี้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ นี่ ดอกใหญ่ๆแบบนี้ แล้วพ่อชอบดอกใหญ่ๆแบบนี้ ให้มันได้อย่างนี้สิ อันนี้หลุดแล้ว ต้องหาดูบริเวณนี้มันต้องมีอีกละ แล้วก็ทุกคนนี่ค่ะ ดอกงามดึงขึ้นมาเลยสองอัน นี่ นี่ดอกใหญ่ดอกหนึ่งค่ะทุกคน เดินเลาะไปทั่วเลยละคน ไปค่ะ โอ้ย คนมาวิ่งในป่าแล้วก็ทุกคนเนี่ย เห็นไหมพี่น้อง นะ มาแล้วมาแล้ว คนมาวิ่งในป่าแล้วก็ทุกคน จ็อกกิ้ง นี่นะ วันนี้ ค่ะ ไปค่ะ ไปแล้วแหละ ค่ะ เอามาออกกำลังกาย โอ้ยนี่ดอกใหญ่ค่ะทุกคน นี่ ดอกข้างใต้งามค่ะ มีดอกหนึ่ง ค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ ตรงนี้ดอกดำงาม เห็นหลายดอกเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราพรจะเก็บให้ดู นี่ค่ะ ดอกนี้บักใหญ่เลยพี่น้อง เห็นไหม โอ้โห นี่ค่ะ บานเพ้อเวอร์เลย นี่ ใหญ่ อันหนึ่งก็อาจจะใช้ไม่ได้ ก็ไม่ ปึ๊บ นี่ค่ะ ตรงแล้วก็เห็นอยู่ อยู่ตรงไหนนะ นี่ไง เห็นตรงนี้ค่ะทุกคน โล่งๆ กระดอกนี้ กระดอกนี้ค่ะ อันนี้ก็ล่มแล้ว ค่ะ โอเค นี่ค่ะ ดอกงามค่ะพี่น้อง วราพรตกใจหมา ไม่รู้มาจากไหน เมื่อกี้เนี่ย โอ้ย เพราะว่ามันอยู่ไม่ไกลทางที่คนเดิน ตรง ตรงนี้ ตรงนั้นคงจะ งามค่ะพี่น้อง เพราะว่า ตกใจ ตกใจหมาเห่าในป่า เพียบเพียบเพียบ โอ้นี่ค่ะ อืม นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ เอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวฟังนี่นี่นี่ มันซ่อนอยู่ใต้ หญ้าค่ะพี่น้อง มันคงจะอยากขึ้นนะทุกคนเห็นไหม เนี่ย มันเก็บไปเบิ่ง นี่ค่ะ อุ้ย บ่เห็น โอ้ย หลายดอกอยู่แต่ว่า มันแบบขึ้นแบบหยิกหยิกหยองหยองแล้ว เพราะว่า <laughs> มันซ่อนอยู่ใต้ใบไม้ ได้ยากค่ะ นี่ค่ะ โอ้ หลายดอกอยู่นี่ นี่เด้ นี่เด้ นี่ก็งามค่ะทุกคน โอ้ย น้องหมาไปไหนแล้ว มาเห่าเราเราก็ตกใจ เห็ดรุ่นนี้ขึ้นออกมาเมื่อไม่นานแน่เลย รุ่นนี้ค่ะ โอ้ เดี๋ยวเวลาพ่นเอาไปเอาไปตัดขากับพี่น้องเดี๋ยว ก็โอเคอยู่ค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ตกใจมากเลยเมื่อกี้นี่ หมาวิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ มาเห่า เราก็กลัวมันวิ่งมาหาเรา เพราะมันอยู่ไกลทางคนเดินไอ้คนยางเล่นแล้วก็ คนปั่นจักรยานค่ะทุกคนมันก็เลยวิ่งเข้ามาในป่ามา นี่ค่ะทุกคนค่ะ ดูสิ หัวหลุดลุ่ยหมดแล้ว <laughs> ว่าคนเห็นจะใส่เนี่ย มันเปียกค่ะพี่น้อง เก็บใส่ตะกร้าก่อน เดี๋ยวค่อยไปตัดขาทีหลังเนาะนี่ค่ะ มันมันเป็นทางไปนี่ดอกเล็กๆไปนี่เก็บค่ะเก็บ มันกำลังขึ้นนะทุกคน อันเนี้ยมันขึ้นใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่นี่นี่มันขึ้นใหม่ เนี่ยเห็นไหม จุ่มเนี่ย ขึ้นใหม่ด้วยค่ะ นี่ นี่ขึ้นใหม่ นี่หาตัวค่ะ นี่เวลาพ่นใจทุกคนเบิ่ง <laughs> นี่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ โอ้ยเดี๋ยว อึ๊บล่ะ วางเอานี่เดี๋ยว วางบ่ได้ตรงนี้เพราะว่ามันมี มันมีตรงเนี้ยดอกเนี่ยค่ะทุกคนเนี่ย จุ่มหนึ่งค่ะ นี่ งามค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนะ จะให้ทุกคนดู เดี๋ยวเห็นมั้ยนี่ อยู่ใต้ใบไม้ นี่จ้าพี่น้องค่ะ เอาหลุด เอาหลุด คือต้องระวังมากเลย อืม นี่ค่ะ อืม ได้หลายดอกอยู่ค่ะ กลุ่มนี้ นี่ค่ะ ดีดอกหนึ่ง ค่ะ เดินไปเรื่อย เก็บไปเก็บมาก็ได้หลายอยู่เด้พี่น้องค่ะ ก็โอเคอยู่ ก็คือบ่ บ่หลายแต่ก็บอกว่าโอเคนั่นแหละ ก็ เดี๋ยววราพรก็สิไปตัดขาข้างนอกเนาะ คือแบบ มื้อนี้แบบ ส่วนใหญ่วราพรสิย่างสำรวจป่าพี่น้องค่ะ นั่นเลยจ้ะ ก็นี่ก็ได้แล้ว พอหมกอีกแล้วมื้อนี้ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้ค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ นะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันสิยาวค่ะพี่น้อง